แล้วแต่อยู่กับใครหรอครับ อยู่กับเมอแรงค่ะ
ลอตตี้เธอมีปัญหาเหรอ
ใช่ ดูแล้วกำหมัดมาก
ซี เอฟ ไหมคะตัวนี้ ถ้าชอบก็ ซี เอฟ ได้เลยค่ะ เฮ้ยบ้าจริง
สวัสดีค่ะ วาชาวินิส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วแต่อยู่กับใครหรอครับ อยู่กับเมอแรงค่ะ
ลอตตี้เธอมีปัญหาเหรอ
ใช่ ดูแล้วกำหมัดมาก
แต่มือแบบน่ารักอย่างเงี้ย
อย่าพี่เล่นดีนะ
อืมพี่กลัวมันดีเกินจนแบบไปตลาดไม่ได้อะ
เขาบอกว่าเมอแรงออกกล้องหน่อย ขอขอแบบมาแบบมือแรง
เธอเด็กห้องไหนอะ
ห้องดี
ดีก็สู้ห้อง เอ ไม่ได้หรอกจ้ะ
ทำไม
เด็กห้อง เอ อะไม่ควรจะเล่นกับเด็กห้องอื่นนะคะ
เธอคิดว่าเธอเป็นอะไรนะ
ฟ้า เขาเป็นนางฟ้า
แต่เธอมีลำไยเราก็นั่งได้
อืม
จบ เอาเลย
ฉันซื้อเพื่อนทุกอย่างเอาลำไยมาล่อ คุณเมา อืมกินโชว์โชว์
ลำไยอุ้ย ลำไยของพี่นายนะคะ ใครก็เซฟได้ อร่อย
เซฟได้ ครับ
แป๊บนึงนะ แม่ไลน์มาบอกว่ากินลำไยเยอะระวังเป็นร้อนใน
ไม่ทันแล้วค่ะคุณแม่จะหมดกระปุกแล้วค่ะ
แม่ อ่า
สวัสดีค่ะคุณแม่
ใส่ชุดนี้ดีไหม ไม่ได้กลับด้าน
พี่กำลังงงเออมันเป็นเทรนด์ใหม่วะ
เราใส่
เราก็ให้ทุกคนดูแล้วตรงนี้ไม่กลับด้านเออแต่ว่าพี่มันก็สวยดีนะแบบไม่กลับด้านอ่ะ
รอ
ใช่
ใส่ไหมไม่กลับด้าน
ลองลองดูดิลองดู
นี่ใส่แบบนี้ แต่แต่
ไม่เอาละตาแบบเมื่อกี้เอาแบบเมื่อกี้นี้ลองแบบเมื่อกี้จริงๆไม่ล้อเล่นละตาเชื่อพี่
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ล้อเล่นเฮ้ยทุกคนมันดูเก๋นะเหมือนมีเสื้ออยู่ข้างในอ่ะน่ารักอ่ะตาเราต้องลองละ
นั่นแหละ จริง
เฮ้ยให้ทุกคนดู <laughs> เฮ้ยทุกคนมันน่ารักนะ เข้ามาเข้ามาผ่านๆนึกว่าไลฟ์ขายเสื้อ ซี เอฟ ไหมคะตัวนี้อ๋อเป็นตัวที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาเมื่อเมื่อสักครู่ รู้สึกว่ามันมีการ match ที่ดีนะคะทุกคน ข้างในเอ่อดูเหมือนจะเป็นเสื้ออีกตัวหนึ่งข้างนอกก็จะเป็นชุดเดรสที่เป็นแขนกุดนะคะทุกคน อันนี้ลองหมุนตัวให้ลูกค้าดูแล้วนะคะ ถ้าชอบก็ ซี เอฟ ได้เลยค่ะ ตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ดีคะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะคะทุกคน ถูกมาก ถูกที่สุดแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนว่าราคาขนาดนี้แบบ เฮ้ยบ้าจริง ดูหรูดูแพงมากเลยค่ะทุกคน ซี เอฟ ไหมคะ ถ้าไม่ ซี เอฟ ไม่เป็นไรค่ะ ไปไปเปลี่ยนชุดอื่นมา
อย่างนี้ไหม
<laughs> ไปลองใส่มาก่อน เออ ดีดนิ้ว
อันยอง คุณแม่
ไปหมุนไปหนึ่งที เออ
ซี เอฟ ลำไยครับเห็นแล้วอยากกินไปบอกพี่นานะคะ อันยองเซโย โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป greeting แล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายสำหรับไลฟ์ในวันนี้นะคะ ก็ บ๊ายบายค่ะ
หุยแล้วแบบพี่ไปเจอแท็กพี่ใช่ไหมแล้วแบบเขาก็บอกว่า มีคนเพื่อนรู้เพื่อนรู้สึก จะเกลียดมือแรงจริงๆอ่ะ ก็เลยเหมือนแบบเหมือนเหมือนแบบว่าจะทำให้รู้สึกเกลียดพาขวัญในชีวิตจริงด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกน้องควรดีใจไหม